พี่กวางวันนี้เราประชุมกันมาเหนื่อยมากเลยเนาะ
เออประชุมเหนื่อยมาก present เยอะด้วยอ่ะ
พรุ่งนี้ก็ได้เวลาวันหยุดแล้วนะครับเป็น long weekend ของเราแต่ผมอะจริงๆอะวันนี้เราอยากได้
หยุดเลยอยากได้กางเกงยีนใช่ไหมพี่ได้ยินว่าวันก่อนบ่นกับพี่อยู่
ทำไมพูดเนี่ยรู้ใจขนาดนี้
รู้เพราะว่าตอนนี้อาร์ตเริ่มแบบอ้วนขึ้นกางเกงเนี่ยมันฟิตไงตัวเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้ตัวใหม่
อย่าทำร้ายจิตใจน้องได้ไหม
เอางี้พี่จะบอกว่าถ้าอยากได้ตัวใหม่ไหนๆจะเอาตัวใหม่แล้วนะเอากางเกงยีนที่มีแค่ตัวเดียวในโลกไปเลย
ตัวเดียวในโลกเลยเหรอ
คือเป็นหุ่นแบบฟิตกับหุ่นอาร์ตเลย
อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นอะไรที่เป็นผมเลย Customize
เออ
Personalize อย่างเงี้ยอะไรที่อย่างเงี้ยผมชอบมาก
เออ อยากได้ใช่ไหม
อยากได้มาก
มาร้านนี้
มาร้านนี้เหรอ
นี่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  Selvage Work ร้านนี้เลยค่ะที่สยามสแควร์ซอย2ร้านนี้ดังมาก
Selvedge Work
ร้านนี้ดังมากเลยค่ะแล้วมีกางเกงยีนเนี่ยนะคะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยเป็นแบบ customize เลย
อ๋อ โอเค
สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game PXG by Art of Golf.
Savage Work
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอกค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ทางร้านค่ะ
ครับผมเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยเนาะให้ท่านผู้ชมทางบ้านรู้หน่อยว่าพี่เอกเป็นใครเนาะครับผม
ครับสวัสดีครับผมเอกเอมสุวรรณครับเป็น Store Manager ของ
ครับผม ครับ
Serveged Work นะครับสาขาสยามสแควร์ซอย2
โอเคเมื่อกี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นกำลังจะเข้าช่วง long weekend แล้วนะครับผมเมื่อกี้คุณกวางอรการเนี่ยบอกผมเลยบอกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยอาร์ตเนี่ยรู้สึกว่าจะตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับผมบอกว่าอยากจะพามาตัดยีนที่เรียกว่าเป็น
ครับ อืม
personalize นะครับผมเรียกว่าเฉพาะเจาะจง tailor made เลยนะครับไหนพี่กวางมีอะไรกับ ร้านนี้บ้างทำไมถึงต้องพาผมมาร้านนี้เลย
เอาคำถามแรก
ครับ
ก่อนเลยนะ อันนี้อยากรู้คือจริงๆร้านเขาดังมากอยู่แล้ว
อยากรู้นะ
แต่อยากรู้ว่า
ครับผม
Selvage เนี่ยจริงๆแปลว่าอะไรคะพี่เอก
ครับ เราก็จะมารู้รากศัพท์ของคำว่า selvage ก่อนนะครับ selvage นะครับ รากศัพท์มาจริงๆมาจากคำว่า selvage edge แปลว่าริมสุดของผ้านะครับ
ริมสุดของผ้า
ริม ของผ้า
หมายความว่าไงครับริมสุดของผ้าเนี่ย
คือ จะเป็นตัวด้านล่างของกางเกงนะครับ มันจะมีเป็นที่คนสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าริมแดงนะครับรีวาย
อ๋
อ๋อ
ริมแดงอะไรสมัยนี้นะครับ
อ ครับผม
ก็คือตรงนี้
ใช่ครับ ซึ่งจะทำให้ผ้าเนี่ยมีความแน่นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับจะต่างกับผ้ายีนที่ไม่ได้เป็น
อือฮึ
selvage
อือฮึ
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะทำให้เหมือนแบบใส่แล้วเนี่ยจะสวยขึ้นนะครับแล้วก็ขั้นตอนการใส่ก็แนะนำว่าให้ลดไซส์จากปกติลง1ไซส์
อืม ก็คือสมมติว่าปกติผมใส่อยู่ที่36
ใช่เหรอ 38แล้วมั้งใช่เหรอ 38แล้วมั้ง
ครับ ครับ
แรงมากคุณอรการแรงกับน้องอาร์ตมาก
อ่า 36 ก็คือให้ใส่เป็น
35
35
ใช่ครับควรจะใส่รู้สึกแน่นครับไปไปมันจะขยายออกเองนะครับ
ผู้หญิงอะตัดได้ไหมคะ
ผู้หญิงตัดได้ครับถ้า
ผู้หญิงก็ตัดได้ด้วยเหรอก็ว่าแล้วเชียร์คุณอรการก็เลยพาผมมาร้านนี้ใช่ไหม
ใช่สนใจอยู่แต่ว่าอยากรู้ว่าแล้วมันมีกี่ทรงอะคะพี่เอกคะ
ครับ โดยปกตินะครับของผู้ชายเนี่ยเราจะมีอยู่
อือฮึ
5 ทรงนะครับ มี super skinny
อ๋ออยู่ข้างหลังนี้เราเองนะอ๋ออันนี้ผมเห็นเลยอันแรกเนี่ยมีอันแรกเลยคือ
skinny ครับ
choose your fit
ใช่ครับ
นะครับผมก็คือตอนแรกเนี่ยผมจะต้องเลือกก่อนว่าอยากได้ทรงไหน
อยากได้ทรงไหน
เดี๋ยวให้พี่กวางแนะนำก่อนถ้าเป็นของน้องอาร์ตเนี่ยพี่กวางว่าน่าจะเป็นทรงอะไร
อาร์ต ถ้าอาร์ตหุ่นเท่าน้ำหนักตอนนี้พี่ว่านะขอแบบ
ครับ
super very skinny เลย
super very skinny
นี่นี่นี่จะได้ดูผอม
super very skinny อันนี้คือ skinny super very skinny มันอยู่ไหนวะพี่ฮะมันไม่มี
super
ๆทำได้ไหม
มีแค่ซูเปอร์
พี่เอกทำได้ไหม
ไม่เดี๋ยวเราถามก่อนอย่างนี้
very super skinny
ดูจากรูปแบบของผมตอนนี้นะครับถ้าใส่ super very skinny นะครับแตกแน่นอนนะครับผมเป้าแตกอะไรทุกอย่างแตกหมดไม่ไหวครับให้ personalize นะครับผมแนะนำดีกว่าให้พี่เอกนะครับผมแนะนำผมหน่อยว่าถ้าเป็นผมเนี่ยความจริงควรจะเป็นอะไร
ถ้าเป็นหุ่นอย่างคุณอาร์ตนะครับแนะนำเป็น
ครับ
skinny ครับ
skinny
ใช่ครับไซส์ทรงพระเอก
อ๋ออันนี้ อืม
ใช่
ไซส์ของพระเอกอ๋อ
ครับ ใช่ครับ
อุ๊ย
ทรง
ค่ะ
อยากจะได้เป็น
พระเอก
หล่อมาก
พระเอกกับเขาบ้าง
อืม
นะครับผมอันนี้ก็คือโอเคผมต้องเชื่อพี่อยู่แล้ววันนี้เราอยากจะ custom ยีน
อืม
นะครับผมเราอยากจะ
ครับ
custom ยีนเราอยากจะ tailor ยีนโอเคผมเลือก skinny
ขอแอบถามนิดนึง
ได้ครับ
คือเท่าที่เห็นแบบ skinny very skinny slim เนี่ยคนอ้วนเขามาตัดร้านพี่ได้ไหมอะ
ได้ครับก็คือตอนนี้เรามีรับนะครับทรงใหญ่สุดตอนนี้ก็คือ45ครับ
อ๋ออย่างอาร์ตนี่เท่าไหร่
อย่าแรงอย่างนั้นเมื่อกี้คนอ้วนปุ๊บนะผมเห็นสายตาพี่เอกมองมาหาผมคนอ้วนปุ๊บอย่างเงี้ย
<laughs> ก็พี่ถามเผื่ออาร์ตเลยแหละ
แรงอ่ะ
<laughs> ไม่เอาจริงๆอย่างอาร์ตนี่ใส่เท่าไหร่ไม่รู้
35อะไรอย่างนี้ประมาณ
โอ้ 45ก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ครับ
ผมไม่ได้อ้วนนะผมแค่เรียกว่าอวบ
เออมีน้ำมีนวล
มีน้ำมีนวล
อ่ะ Step 2ทำไงต่อคะพี่เอก
ต่อไปต้องไปยังไงต่อครับ
ส่วน step 2นะครับก็เป็น choose your fabric นะครับ จะเป็น เลือกผ้า
Choose your fabric ก็คือเลือกผ้าเนาะ
อ๋อ
ใช่ครับซึ่งผ้าของเราเนี่ยมีให้เลือกมากกว่า 20 แบบนะครับ จะมีผ้านำเข้าจากอเมริกานะครับโคนมิลผ้าจากญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่น
นะครับ แล้วก็ผ้าของไทย
โอ้ย
AMC นะครับ
ไทย AMC
สีขาวก็มี
ใช่ครับ สีขาวเราก็มีครับ เรามีทั้งสีขาว
โอเค
สีดำ สีเทานะครับ
เขาเรียกว่ามีผ้าของจากทุกมุมโลกเลย
จาก ใช่ครับ
สีไหนคนตัดเยอะสุดเลยพี่
นะครับผม
คนตัดเยอะสุดจะเป็นสีเข้มของญี่ปุ่นครับ
สีเข้มของญี่ปุ่น
คืออันไหน
สีเข้มของญี่ปุ่นแล้วก็จะยืดจะเป็นตัวนี้
อ๋อจะเป็นยีนยืดได้เนาะ
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่วันนี้เนี่ยผมเองเนี่ยจริงๆเนี่ยสีเนี้ยผมมีแล้วนะครับผมอยากได้สีเนี้ย
ทีนี้
ได้ป่ะได้ป่ะ
โอ้
อืม
ได้ป่ะตัวนี้เป็นไงบ้างตัวนี้แบบบอกคุณสมบัติหน่อยคุณเอก
ได้ครับคุณอาร์ต ตัวนี้ใช่ไหมครับ เป็นผ้าญี่ปุ่นนะครับเป็น
อ่าฮะ
Limited Edition ด้วย
Limited Edition โอ้โห
โอ้
นะครับ
เข้าสไตล์นะครับ Art of Golf
ครับ
Limited Edition นะครับผมอันนี้เนี่ยผมบอกเลยมันต้องเป็นอันนี้แน่นอนครับผม
ใช่ครับ
ถึงจะเหมาะกับ
Limited Edition
พระเอกของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่พระเอกครับผมแต่
คะ
ชอบ Limited ครับผม
<laughs>
โอเคแพ้คำว่า
โอ้
อ่ะ
Limited ปุ๊บ Limited ปุ๊บโอเคครับโอเค
คนนี้อะไรก็ได้ขอแค่แบบ
อะไรก็ได้ Limited ปุ๊บแพ้เลยทันทีโอเคครับ
งั้นพี่บอก limited ทุกอย่างเลยพี่ขายได้เยอะเลยนะเนี่ยเผลอๆขายได้อีกตัว
ครับ ไม่ครับไม่โอเค
โอเค
อ่ะเลือกผ้าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอันนี้ step 2แล้วไปยังไงต่อครับพี่เอก
เลือกผ้าเสร็จแล้ว ครับแล้วก็ step 3นะครับ โอเคคุณอาร์ตก็มาเลือกลายผ้ากระเป๋าด้านหลังนะครับ
อันไหนเอ่ย
เลือกลายผ้า
ซึ่งตัวนี้
อ๋อเลือกได้ด้วยเห
ใช
กระเป๋า
รอ่
ครับ
แป๊บนึงขอคิดก่อนเลือกลายผ้ากระเป๋า
เฮ้ยเก๋
เกิดมาก็เพิ่งเคยเลือกกางเกงยีนลายผ้ากระเป๋าเนี่ย
เฮ้ยมันละเอียดขนาดนี้เลยเหรอคือตรงไหน
ใช่ครับ
เฮ้ย
พี่
จะเป็นลายผ้ากระเป๋าด้านหลังเป็นกิมมิคเล็กๆ
ลายผ้ากระเป๋าด้านหลัง
แต่มันมองไม่เห็นนะ
น้อยๆนะครับ
เฮ้ยเห็นคุณกวางละการบางทีเนี่
มัน
คะ
ยเราใส่เขาเรียกว่าเป็น
เห็นครับ
wallet ยาวเนี่ยผมใช้ wallet ยาว
โชว์
ปุ๊บเนี่ยมันมาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเวลาควักออกมาเนี่ยเรียกว่าเป็น detail เล็กๆน้อย
อ๋อเผื่อตอนควักกระเป๋าออกมา
ๆมันก็จะเห็นว่าเอ้ยปกติจะเป็นขาวๆถูกไหม
ไม่เห็นตังค์ในกระเป๋าไม่เป็นไรขอให้เห็นแบบนิดนึง
ขอยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องเห็นว่าเอ้ยอันนี้มัน
ครับ
customize
ไหนไหนแล้วสไตล์
ใช่ครับ
นะครับ
อาร์ตแบบไหนอะ
สไตล์ผมแบบไหนเหรอ
นี่
เฮ้ยไม่ใช่คาวบอย
ดอกไม้อะ
ผมเป็นคนหวาน
เฮ้ยเอาจริงๆเฮ้ยมันก็เข้ากันนะ
ได้ครับสำหรับกางเกงยีนใช
ดูเป็นผู้ชายหวาน
ใช่ได้หมดได้หมดโอ้โหอันนี้คือผมบอกเลยอันนี้พิเศษจริงๆนะต้องเรียกว่าพิเศษเลยท่านผู้ชมคือก็เรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งเรียกว่าตัวผ้า
่ ครับ ตัวผ้าด้านในกระเป๋าด้านหลัง
ด้านในกระเป๋าด้านหลัง
ใช่ครับ
ผ้าด้านในกระเป๋าด้านหลังท่านผู้ชมโอ้โหเหลือเชื่อมากว่าสามารถ customize ได้นะครับเรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆสำหรับตรงนี้และเมื่อกี้เหลือบไปเห็นอีกอย่างหนึ่ง นะครับผมเฮ้ย กระดุมก็มีนะยังไงเนี่ย
โอ้
เลือกกระดุมได้นะครับเลือกโลโก้
ใช่ครับ
มีโลโก้แท็ก
tag ได้
ใช่ครับ
นะครับเลือกได้ทุกอย่างเลยกระดุมเล็กกระดุมใหญ่ป้ายนะครับผมเลือกสีได้อีกว่าเป็น Serveged Work แบบไหน
เอ้า
ใช่ครับ
โอ้โหเรียกว่าทุกอย่างนะอันนี้
มีแต่กระดุมเหรอ
ไม่ใช่มีแต่กระดุมครับ ของเราจะตอบโจทย์ตรงที่ว่าลูกบางครั้งลูกค้าบางคนเนี่ยชอบทุกอย่างของกางเกงละแต่ไม่ชอบกระดุมอยากได้เป็นซิปอันเนี้ย
เออได้ป่ะ
ได้ครับเราตอบโจทย์
เฮ้ย
อ๋
นั้น คือลูกค้าแบบ
ปัญหาของผมเลยนะ
จบเลย
บางกางเกงบางตัวเนี่ยนะผมชอบทรงตัวนี้มากเลย แต่ผมเป็นคนไม่ชอบใส่กระดุม
มันต่างกันยังไงกระดุมกับซิปมันก็
โอ้โห คุณเป็นผู้หญิงคุณไม่รู้หรอก เวลาบางทีเนี่ยมันปวดฉี่มากๆเนี่ย
อ๋อ
ไม่สามารถเลยอุกว่าจะถอดเสร็จ
ใช่ครับ
อ๋อ
กระดุม
โอ้
เข้าใจละโอเค
ยากมาก
อืมก็เลยขอเป็น
ซิปดีกว่า
ซิปดีกว่า
ใช่
ซิปเนี่ยชัวร์เลยเรียกว่าปลดทุกข์
ครับ
แล้วซิปมีแบบหรือว่ามันก็แบบ
สบายๆ
ซิปจะแบบปกติครับใช่ครับ
ปกติ ปกติอยู่แล้วอ๋อ
เฮ้ยเมื่อกี้มีกระดุมแล้ว bottle
เฮ้ยนี่ทำกางเกงให้ขาดได้ด้วยเหรอ
ถูกต้อง
ทำรอยขาดได้ครับ
ทำรอยขาดได้ด้วย
อ๋อ
และที่
ใช่
อยากจะให้ขาดตรงไหนก็เลือกได้เลยอย่าง
สำคัญนะ
ได้ครับ
เงี้ยเหรอคะ
นี่อีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าพิเศษสุดๆเลย stitching ครับผมได้ครับได้
ใช่ครับ
อ๋อเลือกสีได้
เลือกสีได้ด้วยโอ้โหเลือกนะครับผม
นี่ยังแอบสนใจตรงที่แบบทำให้ขาดตรงไหนก็ได้ฝากทำพิเศษให้ พระเอกนะ
ให้ขาดเยอะๆเลยใช่ไหม
ให้ขาดเยอะ
ขาดตรงไหนดีพี่
ขาดตรงไหนดี
ๆขัดเข่า
ตาม step แล้วต้องขัดเข่าเหรอ
ใช่ครับขัดเข่า
คุณกวางละการขำออกหน้าตาเกินไปเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอีกอย่างหนึ่งวืบไปอันนี้อะไรเนี่ยน้ำยาดับกลิ่นปากหรือเปล่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไรเนี่ยครับผม nano silver spray
เป็น ใช่ครับเป็นสเปรย์ดับกลิ่นกางเกงยีนนะครับใช้เวลากางเกงยีนมีกลิ่นซึ่ง
เออเออเออ
บางคนเนี่ย
มีประเด็น
6 เดือน10 เดือนไม่ซักไม่โดนน้ำ
เขาไม่แขวนนะเขาตั้งเอาไว้
ใช่ครับ
เออมันแข็ง
อันนี้เนี่ย
อันนี้
แรง
ผมบอกได้เลยนะตัวผมเองเนี่ยซักทุกครั้งแต่ผมมันมีน้องชาย
ได้เลย
นะครับผมน้องชายผมเนี่ยไม่เคยซักกางเกงยีนเลย
จริงเหรอ
โอ้โหผมบอกได้เลย
ก็เอาของน้องไปซักให้สิ
มันบอกห้ามซักครับถ้าซักเนี่ยมีเรื่องกันแน่นอนนะบ้านแตกแน่นอนถ้าซักกางเกงยีน
เอาเหรอ เออ อยากรู้ว่าแล้วถ้ากางเกงซักบ่อยมันมีผลอะไรไหมอ่ะ
ต้องถาม ใช่เรื่องนี้เนี่ยมีคนอยากรู้มากทำไม
เออ
ที่คนที่เป็นยีน collector เนี่ยถึงไม่ซักกางเกงยีนคุณเอก
ครับ
ขี้เกียจ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
เราก็ต้องแบ่งผู้ใช้ยีนออกเป็น3ประเภทนะครับประเภทที่1
ฮะ ผู้ใช้ยีนมี3ประเภท
ใช่ครับ
3 ประเภทเอาไหนประเภทแรกคืออะไร
ครับประเภทที่ 1คือ
งงเลย
ใส่เสร็จซักเลย
ใส่เสร็จผมครับผม
นะครับ
อุ้ย
โอเค
สะอาดผมเป็นคนสะอาดโถ
สะอาด
ใช่ครับ
ใส่เสร็จซักเลยแน่นอน
อ่ะประเภทสอง
ครับ
ประเภทที่2 คือ
แล้วก็ประเภทที่2คือคนที่ซักไม่บ่อยแบบ2-3ครั้งหรืออาทิตย์2อาทิตย์ซักที
อ๋อ
นะครับ
2-3 ครั้งใส่อาทิตย์2อาทิตย์ซักที
ประเภทที่ 3
แบบที่3 คือ
6 เดือนซักทีนะครับ
ยาวเลย
6เดือนซักที
หรือว่าปีหนึ่งซักที
ปีหนึ่งซักที
ทิ้ง ทิ้งไปเลยไหมอย่างนั้น
ผมว่าไม่ต้องซักแล้วครับนะครับถ้าปีหนึ่งซักทีเนี่ยไม่ต้องซักดีกว่า แล้วมัน ไหวอะฮะปีหนึ่งซักที
คือเราก็จะมีวิธีการดูแลรักษานะครับก็คืออาจจะเป็นสเปรย์หรือว่ากลับด้านตากแดดก็ได้นะครับ
อ๋อคิดว่ากลับด้านใส่ตก
กลับด้านใส่ไม่ใช่แล้วมันอีกอย่างหนึ่งเป็นกางเกงอีกแบบหนึ่งที่กลับด้านใส่แต่อันนี้กลับด้านใส่ไม่ได้แต่คง
อ๋อ เอาไปตากแดด
ครับ
ตะเข็บนะออกมาหมดเลยโอ้ไม่ได้ไม่ได้อุ้ย
เห็นหมด
อยาก
นะครับผม
อยากรู้ว่าที่ร้านเนี่ยค่ะผู้หญิงผู้ชายเข้ามากกว่ากัน
ผู้ชายครับแล้วก็มีอารมณ์แบบว่ามาตัดคู่กันก็มี
อ๋
อ๋อเป็นกางเกงคู่เลย
นะครับ
อ
นะ
นี่ไงแอบตัดให้ภรรยา
ใช่ครับ
โอ้ยก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
ให้ลูกชายได้ไหมให้แบบเด็กเด็กๆได้ปะ
เด็กน้อยได้ไหมเด็กน้อยได้ไหม
เด็กเด็กเด็กน้อยตอนนี้เรายัง กำลังดำเนินการขั้นต่อไปครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาวาง
อืม
pattern ใหม่อีก
ค่ะ
อ๋อโอเคแต่ก็ยังมีโอกาสนะเผื่อจะตัดให้ลูกเนาะครับผมยังไงเนี่ยโอ้โหต่อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมา1
ใช่ครับ
2 3แล้วต่อไปทำยังไงต่อ
ต่อไปนะครับเราก็จะมีการ เลือกเป็นป้ายหนังนะครับ
ไปหนังต่อ
ใช่ครับจะมี 3สีสีอ่อนสีกลางสีเข้มนะครับ
ฮะ อ่าฮะ
แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นจุดเด่นของเราเลยจะเป็นการยิงเลเซอร์ครับ
อืม คือ
ยิงเลเซอร์
เผาลงไปในเนื้อผ้าได้3จุดของกางเกงนะครับ โอเค
เป็นชื่อเราเลยอะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
เป็นชื่อเราวันครบรอบอะไรได้หมดเลยครับเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของกับกางเกงตัวนี้
อ๋อ เหรอ โอเค
โอ้โหคือบอกได้เลยว่าถ้าแขวนอยู่ที่บ้านหรือแขวนอยู่ตามคอนโดเนี่ยใครขโมยไปขโมยไม่ได้นะครับผม
เออเออ
ใช่ครับ
เออ
รู้เลยว่าเป็นกางเกงของใครกางเกงของ
กางเกงใคร
Art of Golf
อัน <laughs>
ห้ามขโมยเด็ดขาด
เฮ้ยนี่ซื้อฝากแบบก็ได้นะ
ใช่ซื้อฝาก
แต่ว่าก็ต้องรู้ไซส์แค่ไหนคะ
ถ้าจริงๆอะครับจะผมจะแนะนำว่าให้พาเขามาลองดีกว่า
มาลองดีกว่าใช่ไหม
คุณ
เพราะว่า
โอ้
กวางวันนี้เนี่ยอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วยังไงเมื่อกี้บอกผมว่าจะพาผมมาซื้อใช่ไหม
มีหลายเคสมาก
ค่ะ
ยังไงต้องให้ผมลองแล้วละวันนี้เดี๋ยว้ให้คุณเอกเนี่ย
ได เลย
customize ให้ผมนะ
เป็นอะไรนะ
ได้
ได้ครับ
skinny
เดี๋ยว
เป็น
นะ
ต้องวัดตัวก่อนถูกไหมอันนี้ต้องเมื่อกี้เราคุยกันมาเยอะเลยยังไม่ได้วัดตัวผมเลยยังไงต้องให้คุณเอกวัดตัวผมนิดนึง
skinny ครับ อ่าได้ครับ
ได้เอายังไงเดี๋ยวลองวัดตัวผมก่อนว่าจริงๆเนี่ยไซส์เนี่ยควรจะเป็นยังไงอุ๊ย
อาจจะเกินกว่า36ไปแล้วโดยที่อาร์ตไม่รู้ตัว
คุณกวางอย่าหยาบคายกับผม
สักครู่นะครับ
อย่างผมนี่ก็เริ่มจากอะไรครับเวลาวัด
เริ่มจากวัดเอวก่อนนะครับ โอเค
เจ็บปวดเหลือเกิน
เท่าไหร่วะ
นี่แล้วนี่เพิ่งกินมาด้วย เอาพี่พยายามอย่าทับไวเลสเลยสงสารเขาเดี๋ยวยิ่งเอวใหญ่เข้าไปใหญ่
โอเค อ่าครับ โอเค
ครับผมโอเคแล้วเขาไม่บอกเห็นไหมเขาไม่บอกพี่เอก
ครับ สก
อ๋อ
เป็นคนมีมารยาทคุณกวางกรการ
โดนด่าไงไม่รู้
<laughs> นี่เขาบอกแล้วเขาหาเรียกว่าเมื่อกี้เฮ้ยวัดปุ๊บรู้เลยว่าผมใส่อะไรหรอ
ใช่ครับโอเค
โอ้ยเมื่อกี้ผ้าที่ผมเลือกเลยนะตัวนี้เนาะ
ใช่ครับนะ
อันนี้คือลองไซส์ก่อนว่าจะเป็นแบบนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมเลือกไว้แล้วแหละว่าผมอยากจะได้แบบไหนสำหรับกางเกงยีนก็เดี๋ยวต่อไปก็คือ
ลองไซส์ลองทรง ครับ
custom มาให้ผลนะครับ rivet นะครับตัวกระดุมนะครับอันนี้ไม่เอานะขอเป็น
เอาซ่อมไหม ครับ อ่าได้ครับเป็น
ขอ
ซิป
ซิป
ซิปอ่า
นะครับผมเพราะบางทีเนี่ยมีเหตุจำเป็นต้องกระทันหันนิดนึง <laughs> นะครับผมโอเคไงเดี๋ยวท่านผู้ชมนะฮะยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตนะไปเปลี่ยนลุคนิดนึงว่านะครับผมเองเนี่ยจะหลังจากเมื่อกี้อันนี้ดูลุค business นะนะครับผมแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นลุคที่ดู casual ขึ้นนะครับผมยังไงเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดนิดนึงไปเปลี่ยนเกงนิดนึงครับผมตามไปครับ อ๋อท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วครับ แล้วคุณกวางไปไหนอ๋ออยู่นี่เหรอ
โอ้โห
อย่าโอ้โหขนาดนั้นแค่เปลี่ยนเกงแค่เปลี่ยนเกงไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่า ดูซูบลงไปเลยกินนี่
ดู เฮ้ยไม่ต้องไป burn ไม่ต้องไปวิ่ง
ดูดูซูบ ดูซูบเฉพาะท่อนนี้ ขึ้นมาเป็นอย่างนี้
รู้สึกเสียใจมาก
ล้อเล่นเฮ้ยดูดีดูดี
ดูดีนะ ดูแบบ
ไม่แต่เข้า
สบายขึ้นดู casual ขึ้น
ใช่แล้วก็ดูเข้ากับเสื้อด้วยนะ
ความจริงเนี่ยจริงๆนะผมเองเนี่ยรู้เลยว่าถ้าเกิดผมเองเนี่ยแอบดูใน IG เมืองนอกมาบอกว่าเห็นแบบแฟชั่นเนาะนะครับผมเขาจะเหมือนกับใส่ยีนกับเสื้อเชิ้ตสีขาว
เสื้อเชิ้ตใช่ครับ
อืม
เป็นหลักเนาะแล้วก็เป็นรองเท้าเรียกว่าอย่างนี้เนาะประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
loafer หรือว่า wingtip ก็ได้
Wingtip
แอบถามราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่
นะครับ ราคาก็จะสตาร์ทที่ 6,900 นะครับ
1,900
6,900นะครับผมได้กางเกงยีนที่
6,900
customize เลยนะผมบอกเองผมบอกท่านผู้ชมเลย ปกตินะ ผมเองเนี่ยเป็นคนซื้อกางเกงยีนสุดท้ายนะ ทุกครั้งที่ซื้อมา แก้กางเกงยีนทุกครั้ง
อ๋อ
นะครับผมแก้ทรงทุกครั้งแล้วก็พังไปหลายตัวแล้วนะครับพูดตรงๆกางเกงยีนตัวละเป็นหมื่น
อืม
ซื้อมาต้องแก้ทุกครั้งไม่เคยมีตัวไหน
มันใหญ่มันเล็กไปหรือว่าอะไร
เฮ้ยรุ่นนี้มันต้องใหญ่ไปสิ แล้วแก้ให้มัน slim เข้าทุกตัวผมแก้ทุกตัว
อ๋อ
แต่ตัวนี้เนี่ย
อืม
personalize เลย
แล้วตัวหนึ่งรอนานไหมคะกว่าจะได้
นะครับผม ใช่ตัวเนี้ย
ตัวหนึ่งรอประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับ
2-3 อาทิตย์ก็ไม่นานมากนะครับ
อืม
plan ไว้สำหรับถ้าเกิดมีเรียกว่าวันพิเศษครบรอบอะไรก็แล้วแต่เนาะ
เออ
เรียกว่าเตรียมการนิดนึงก็จะได้ของขวัญที่พิเศษจริง ๆ
ปักชื่อก็ได
ปัก้ชื่อก็ได้เลเซอร์ชื่อก็ได้เป็นเลเซอร์ใช่ไหมไม่ใช่ปักเป็นเลเซอร์นะครับผมได้ก็คนละสีกระดุมก็คนละสีเนาะเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยเนาะสำหรับแบรนด์นี้เนาะ
เป็นเลเซอร์ครับ ใช่ครับ
ใครสนใจอยากมีกางเกงยีนเป็นของตัวเองแค่ตัวเดียวในโลกมาที่นี่
Serveged Work นะครับผม
Selvedge Work มีกี่สาขานะคะ
มี 3 สาขาครับ
ครับผม
ก็คือสาขาแรกอยู่ที่สยามสแควร์ซอย2ครับ คือที่นี่นะครับ
ที่นี่ ครับผมที่เรามาวันกันวันนี้เนาะนะครับผมสาขาที่ 2 ครับ
ครับสาขาที่ 2 คือที่ M Quartier ครับ ตึก Helix ชั้น 4 นะครับ
M Quartier Helix ชั้น 4 ครับผมสาขาที่
ค่ะ
3 ครับ
สาขาที่ 3 สยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น 1 ครับร้านแคส
ตรงข้ามนี้เองเนาะร้านแคสโอเคครับผม
ใช่